สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาชมไม้ที่กำลังแพ็คนะครับผมทุกท่าน วันนี้นะครับผมจะมาให้แรงบันดาลใจสำหรับคนที่ ท้อถอยอยู่นะครับผมเนาะแท้ท้อแท้เกี่ยวกับการขายต้นไม้นะครับผม นี่ครับ อันนี้คือ เป็นออเดอร์ที่ลูกค้ารับ ไว้ทั้งหมดเลยครับผมทุกท่าน ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ขายดีนะครับผมทุกท่านมี ได้ขายประมาณห้าสิบกว่าต้นนะครับผม ให้ชมไม้ที่ขายได้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับอันนี้จะโบบรรยายถึง รายละเอียดครับผมแต่ว่าจะให้ชมเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ ขาขายต้นไม้อยู่นะครับผมทุกท่าน หาช่องทางครับผมทุกท่านเพื่อ ให้ขายได้ทุกท่านแล้วก็ถ้าเราทำไปเรื่อยๆต่อเนื่องนะครับผมก็จะเกิดผลนะครับผมทุกท่าน นี่ครับจะเกิดผลแบบว่า มีลูกค้าจะมาติดตามเราแล้วก็ นี่ครับถ้าเชื่อใจแล้วเขาก็จะเอฟต้นไม้จากเรานะครับผมทุกท่านนี่ครับยอดมงกุฎ ด่างนะครับผม นี่ครับอันนี้คือ บอนสีต่างๆนะครับผมที่ทำการขายครับผมเนาะคาด่างก็ขายได้ครับผมเนาะ นี่ นี่ครับอาจจะ โบเป็นระเบียบปานไหนเด้อครับผมเพราะว่า ขั้นตอนนี้กำลังแพ็คต้นไม้อยู่นะครับผมนี่ครับผมเนาะ มาสร้างแรงบันดาลใจให้สำหรับคนที่ ถอดใจอยู่นะผมเนาะให้กลับขึ้นมาสู่อีกครั้งนะผม นี่ครับ นี่ครับต่างๆนานาที่ แพ็ควันนี้นะผม นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่ๆก็ขายได้หมดครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ มันต้องรอจังหวะจริงๆนะผมทุกท่านเนื่องจากการค้าขายนั้นจะมีจังหวะของเขานะครับผม ถ้าเกิด เราท้อถอยถอดใจไม่ทำไปก็กลายเป็นว่าเราจะบ่มีความชำนาญนะผมแล้วก็จะเกิดการถอดใจนะครับท้อถอยแล้วก็เยอะเลิกลากันไปในที่สุดนะครับผมเนาะ นี่ครับคือต้นไม้สวยๆที่เอามาฝากกันนะครับผม แม้กระทั่งฮองเฮาก็ขายได้เรื่อยๆครับผมเนาะทุกท่าน เอาเป็นว่าราคาที่เหมาะสมแล้วกันนะครับผมเนาะ โมเมนต์ว่าจะขายแพงเสมอไปนะครับเอาราคาที่พอไปต่อได้นะครับผม นี่ครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆที่เป็นประโยชน์ก็จะมาให้ชมเรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ขอให้ท่านนั้นลุกขึ้นสู้นะครับผมทุกท่านแล้วก็ หามุมมองใหม่ๆว่าอย่างที่จะถูกโฉลกก็จะของนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ